สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูมิวน้อยตามเคยค่ะ เด็กๆตระกูลทองของเราเปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะสายฟ้าเล่นกับน้อง มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตลอดเขาเนี่ย เป็นพี่ชายที่น่ารักมากค่ะสายฟ้ากับน้องเขา เล่นกันไม่มีเหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะลูกนะ นะ อาจุดหล่อของแม่จุดหล่อทองพูน ทองพูนครับ ทองพูนครับ มาหาแม่มา มาทองพูนมาหาแม่มาลูกมา เร็วอาชาตูนชาตูน ชาตูนคนสวยของเราน่ะ ชาตูนอยากเล่นกับน้องเหรอลูกเล่นไหม เล่นไหมเล่นกับน้องไหมลูก นอนดูน้องนะคะ โอ้ยคนสวยของแม่เนี่ยทองจันทร์ก็ตามเคยค่ะ ได้ยินเสียงนี้ไม่มีใครหรอกมีเขาอยู่คนเดียว อ้อนแม่เนี่ยค่ะ นะคะ โอ้ย <laughs> อ้อนแม่ตามเคย สายฟ้า สายฟ้าแกล้งสตูนได้ไงลูก สตูนเขานอนอยู่เฉยๆนะ ฮะคึกค่ะคึกเล่นกับน้องเพลิน เล่นกับน้องเพลินไปเล่นกับสตูนมั่ง เอาไงคนสวยเอาไง มาอยู่กับแม่มามา มา มาโอ้ลูกสาวแม่มาอยู่กับแม่เร็ว มามุดใต้ขาแม่ค่ะ ส่วนชุดหล่อของเราก็ได้แต่นั่งมองน้องๆเล่นมองไปมองมา มาชุดหล่อมาหาแม่มาลูกมา เร็วๆแม่อุ้มเร็วมา หล่อมากหล่อไม้ หล่อจนใจละลายเลยค่ะ เห็นแล้วแต่ละท่าของเขา เวลาไม่เกเรก็แบบนี้น่ารักมากๆเลยทองพูนของเราเนี่ย มองจ้องมองจ้องไม่ใช่มองจ้องใครนะคะ จ้องพี่ทองเต็มพี่ทองเต็มเล่นอยู่ตรงนี้ เหมือนประมาณว่าจะมาแย่งที่เขาค่ะ พี่เขาเห็นพี่เขาต้องรีบรีบวิ่งหลบหนีเลยค่ะ เห็นใครนั่งอะไรไม่ได้เขาอะ มองถ้าเขาวิ่งไปตรงไหนทุกคนต้องวิ่งหนี เจ้าพ่อแห่งตระกูลทอง กลุ่มนี้ก็ยังเล่นกันไม่เลิกอีกเนี่ยค่ะคึกคักคึกคักกันตลอด สายฟ้ากับน้องๆสตังกับสตูนเล่นกันไหมลูกฮะสตังกับสตูนเล่นกันไหม FC คิดถึงอยากให้สตังกับสตูนเล่นกันนะลูก ยังไม่มีอารมณ์จะเล่นกันนะคะสองสอของเรา บังคับเขาไม่ได้ค่ะก็แล้วแต่เขาจะเล่นกัน อารมณ์อยากเล่นก็จะเล่นค่ะ วันนี้แม่กิ่งพาเด็กๆไป ตัดไหมกันแล้วนะคะ พี่ทองอินของเราก็ไม่ได้ใส่คอล่าแล้วค่ะแล้วก็ สาวๆของเราเนี่ยค่ะ โชว์หุ่นได้เต็มที่ละตัดไหมกันละ เด็กๆสบายตัวกันแล้วค่ะ สบายตัวกันแล้วนะลูกนะ และคิวต่อไปก็เป็นของใครคิวต่อไปก็จะเนี่ยค่ะสายฟ้า กับสตูลกับสตังสามสอของเรา แต่ตอนนี้ก็ให้เวลาเขาก่อนค่ะเพราะว่าอายุเขายังไม่ได้ ตอนนี้ของสตูลของเราก็ประมาณ5 เดือนแล้วค่ะ สายฟ้าก็น่าจะพอๆกันสายฟ้าน่าจะ6 เดือนแม่กิ่งว่านะ แม่กิ่งว่าสายฟ้าน่าจะ6สตูล5ตอนนี้ เพราะดูแล้วสายฟ้าเขาตัวใหญ่เขาน่าจะอายุมากกว่าสตูล มุดหาอะไรกันนะลูกมุมนั้นอะฮะ ไปมุดหาอะไรกัน ออกมาออกมา ดูนะคะ ดูให้ดูเด็กน้อย เด็กรุ่นนี้ปีนเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่ปีนเก่งมากพวกเขา เก่งทุกอย่างแข็งแกร่งทุกอย่าง เห็นคนหนึ่งปีนก็จะปีนบ้างละมาอีก2 คน มาอีก2 คนเตรียมตัวปีนกันค่ะ ดูนะคะเด็กๆสุดยอดจริงๆพวกเขา ดึกดื่นไม่หลับไม่นอนค่ะมีแต่เล่นสนุกซุกซนกันอยู่ได้ตลอด ในขณะที่แม่กิ่งถ่ายคลิปอยู่นี้เด็กๆก็กำลังซุกซนอยู่นะคะ ซุกซนทั้งๆที่เวลาก็ดึกดื่นแล้ว5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ5 ทุ่มกว่ายังมีความซนให้พ่อแม่เห็นตลอดนะลูกนะ พวกหนูเนี่ย เขาเรียกว่าบ้านบันเทิงนะลูกนะ บ้านบันเทิง สนุกกันได้ตลอด อาคนสวยของแม่หาอะไรลูก สตูลสตูลสตูลหาอะไร ไม่รู้มุดหาอะไรค่ะเขา ออกมาลูกออกมา เร็วๆ เด็กๆก็อย่างเงี้ยค่ะ พากันปีนเล่นในกรงกัน ทั้งนอกกรงทั้งในกรง สตังของเราไปเล่นในกรงเหรอลูกฮะเล่นกับใครใครนำ ดูนะคะ ตอนนี้สตูลของเราตัวใหญ่มากๆเดินหาอะไรอะลูกฮะสตูลเดินหาอะไร แม่เห็นสตูลเดินทั่วบ้านแล้วเนี่ยเดินหาอะไรลูก นี่นะคะมิ้วน้อยของเราก็คึกคักคึกคัก ดูเด็กๆเพลินๆนะคะ เด็กๆมาส่งความน่ารักก่อนนอนค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ